โอเคนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะ และทุกคนลองเดากันว่าเราอยู่ที่ไหน ติ๊ดตอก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  เฉลยก็คือ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว เทน Titanic นั่นเองนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ อันนี้คือภูเขาน้ำแข็งนะผมยังสร้างไม่เสร็จนะ อันนี้ผมสร้างให้เด็กเองนะนี่ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันผม ลงทุนสร้างไอ้นี่นะ นี่ตรงนี้ผมก็สร้างท่าค้างด้วย นี่ เตือนเนี่ย แล้วผมก็สร้างตรงนี้ด้วย แล้วเราสงสัยทำไมเป็นรูปไข่วะ มันมาขับได้ไง ตอนนี้ อันนึงขอตรงก่อนนะ อันนี้คือห้องขับเรือข้างนอกนะ ตอนนี้ขอปรับก่อนจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ข้างในอยู่ตรงนี้ นี่ข้างในครับตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ไม่ผมเห็นในหนังครับ ผมสังเกตว่ามันมีท่ออยู่ผมก็เลยใส่เข้าไป ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ จริงๆอ่ะมันไม่มีท่อตรงนี้ใช่ไหมแต่ผมเติมท่อเข้าไปเพราะว่ามันมืด โอเคนะเอาปรับจึ๊บจึ๊บ โอเคตรง เรือไปก่อน ก็เราจะให้มาดูตรงนี้นะ โอ้ใหญ่มาก อย่าตรงนี้เลย ที่มันเป็นหน้าอันนี้จะเป็นหน้าต่างสองชั้นหมดเลยใช่ไหม แต่อันนี้ก็จะเป็น หน้าต่างที่ไม่มีกระจกปิดนะครับตรงนี้จะเป็นพวกไม้นะ ผู้โดยสารครับคุณ ลงไปหน่อยนะครับ คุณขยับไปหน่อยครับถ้าคุณก้าวไม่ก้าวหนึ่งครับคุณตกเรือเลยครับ แป๊บหนึ่ง เรือ Titanic เนี่ยไม่มีรั้วกั้นตรงหน้าต่าง เดี๋ยวมันจะทำให้ ทุกคนจะฆ่าตัวตายได้ง่าย อย่าดูข้างหลังกันเถิด นี่ข้างหลังผมก็จะสร้างเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมก็ลืมปิดชื่อตรงนี้ด้วย ลืมตลอดเลยนะ นี่ ใบพัดก็ สร้างแบบนี้สร้างไม่เป็นก็เลยสร้างแบบนี้นะ แบบนี้เลยแล้วก็มีปลามาอาศัยอยู่ด้วย นี่เป็นไง ปลาเต่าทอง ไม่ใช่เต่าอันนั้นมันถ้าเต่าทองมันต้องสีทองสิ มันเกี่ยวไหม มันเกี่ยวไหมครับทุกคนเต่าทองอะไร รู้สึกว่า Titanic เนี่ยมันไม่มีเรือสำหรับที่จะพอเดินแบบนี้นะ คุณครับ คุณอยากตายใช่ไหมครับ อย่าฆ่าตัวตายครับ คุณเดินได้ปะเนี่ยผมตีเข้าไปเนี่ย นี่ตรงนี้ก็คือ ผมก็งงนะครับผมก็สร้างปกติครับ แค่ผมก็แค่มีคันโยกแบบนี้ครับ มันไม่รู้เอาไว้ทำอะไรเนาะ
เอา
โอเคนะ
iPhone 14จะมาพร้อมเลนส์ใหม่
โอเคนะอันนี้
ซูมได้ 10เท่าไอ้คุณ <laughs> iPhone 12 เพิ่งออกมา
ตรงนี้ ก็
iPhone 14มา
จะเป็น
พ่อ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่
บ้าไปแล้ว 12เพิ่งออกมา 14
เอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะผมก็
iPhone
สร้างแบบ ไม่ค่อยใส่ใจสักเท่าไหร่ ก็สร้างแบบนี้ ผมไม่ได้โม้นะผมสร้างจริงๆนะ สร้างจนผมบอกว่า แบตใกล้จะหมดเลย แล้วตรงนี้ผมก็ลืมปิดมันปิดไม่ได้ไง ถ้าปิดตรงนี้มันก็จะผิดสังเกต โอ้คน นี่ ก็จะมีคนเยอะหน่อย เยอะตรงไหนวะเนี่ย โอเค โอเคสำหรับวันนี้ครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะอย่าเพิ่งจบเลยเด็กอย่าเพิ่งจบก่อนนะ ตอนนี้ก็คือผมได้สร้างปล่องควันเอาไว้เพราะว่า ปล่องควันเนี่ยมันไม่มีควันขึ้นมา ตอนที่ผมสร้างปล่องควันหนึ่งอันเสร็จผมสงสัยว่าทำไมมันไม่มีควันมันก็ไม่สมจริงผมก็เลยเติม นี่กองไฟไว้3ปล่องเนาะปล่องนี้ก็มี ปล่องนี้ก็มีแต่ปล่องนี้ไม่มีครับปล่องนี้เอาไว้ตกแต่งสวยงามนะผมก็สร้างให้มันเท่ากัน ถ้าทุกคนอยากให้ ผมทำเป็นหนังเนี่ยผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ผมต้องสร้างปล่องก็คือปล่องมันต้อง เอียงๆนะ ถ้าผมจะสร้างเป็นหนังปล่องมันต้องเอียงตาม เรือไปด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ คุณชาวบ้านครับคุณไม่ทำอะไรตรงนี้ครับ โอ้เจ้าหนูบูช่วยลุงหน่อยลุงตกเรือแล้ว แล้วลุงตกเรือได้ไงนะครับ บายบายครับลุง โอ้ช่วยลุงก่อน